ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 ปาดหน้าบาซ่าวูฟรวยเละขายเนเวสให้อัลฮิลาล รูเบนเนเวสมิดฟิลด์ตัวฉกาจของวูฟจะย้ายไปสร้างสีสันในลีกซาอุดิอาระเบียอีกราย หลังจากที่หมาป่าตกลงขายเขาให้กับอัลฮิลาลแล้วแลกกับการได้รับค่าตัวอย่างมหาศาล เนเวสดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสในวัย 26 ปี แสดงความต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลนาแชมป์ลาลิกาสเปน ขณะที่วูฟพร้อมเปิดทางให้คีแมนคนสำคัญอำลาสโมสรได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากเขาเหลือสัญญาจนกระทั่งจบซีซั่นหน้ากระนั้นก็ดีรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตเผยว่าบาร์ซ่าไม่คิดขยับตัว กระทั่งอัลฮิลาลติดต่อขอซื้อเนเวส โดยทั้งสองทีมตกลงค่าตัวนักเตะกันได้แล้ว ในราคา 47 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,101 ล้านบาท จึงทำให้ทีมดังแห่งโมลินิวส์กล่าวเปิดไฟเขียวให้ดาวเตะเลือดฝอยทองย้ายไปหากินในตะวันออกทันที หลังจากที่คว้าตัวเข้ามาจาก FC ปอร์โตด้วยค่าตัว 15.8 ล้านปอนด์หรือราว 706 ล้านบาทเท่านั้น เมื่อปี 2017 ต่อจากกรณีดังกล่าวเชื่อว่าเนเวสตกลงสัญญาส่วนตัวกับอัลฮิลาลได้ไม่ยาก และเขาจะเป็นสตาร์ดังรายต่อไปที่ย้ายไปลงบูในลีกเศรษฐีน้ำมันทั้งนี้เนเวสต้องเล่นให้กับวูฟไปทั้งสิ้น 253 นัด ขณะที่ซีซั่นก่อนเขามีผลงานยิงได้ 6 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จากการลงสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 35 เกม คนเดียวไม่พอเรอัลมาดริดเล็งเพื่อนจูดที่ดอร์ทมุนด์อีกคน เรอัลมาดริดตกเป็นข่าวจะคว้าตัวผู้เล่นของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกหนึ่งราย หลังจากก่อนหน้านี้เพิ่งจัดการเช็คบิลจูดเบลลิงแฮมมาครอบครองเรอัลมาดริดเจ้าของแชมป์ยุโรป 14 สมัยจำเป็นต้องหากองหน้าคนใหม่มาเสริมทัพ เนื่องจากซัมเมอร์นี้ได้ปล่อยคาริมเบนเซม่ากองหน้าชาวฝรั่งเศสออกจากทีม และก็ย้ายไปอยู่กับอัลอิติฮัดในลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยสปอร์ตบิลสื่อของเยอรมันรายงานว่าราชันชุดขาวได้ให้ความสนใจในตัวคาริมอาเดยิมีกองหน้าจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดได้คว้าแข้งของเสือเหลืองอย่างจูดเบลลิงแฮมเข้ารังได้เป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามตามรายงานข่าวของสื่อดังระบุว่ามาดริดต้องจ่ายเงินสูงถึง 68.4 ล้านปอนด์หรือราว 3,000 ล้านบาท เพื่อเซ็นสัญญากับหัวหอกดีกรีทีมชาติเยอรมันที่ทำงานได้อย่างน่าประทับใจกับดอร์ทมุนด์โดยอเดยิมีในวัย 21 ปีย้ายจากเรดบูลซาบัวมาเล่นที่ดอร์ทมุนด์เมื่อซัมเมอร์ปีก่อน และทำไปได้ 9 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 32 เกมในทุกรายการ พบกันครึ่งทางแมนยูปล่อยแม็กควายให้วิลล่ายืมตัว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงท่าพร้อมเปิดทางให้แฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมย้ายไปค้าแข่งกับแอสตันวิลล่าแบบยืมตัวในฤดูกาลหน้าหลังจากนักเตะไม่คิดอำลาโรงละครแห่งความฝันแบบถาวรแฮร์รี่แม็กควายเป็นหนึ่งในขุนพลของเรดเดวิลส์ที่เชื่อกันว่าโดนเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชจะลอยแพในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากเขาตกเป็นตัวสำรองในทีมอย่างถาวรแล้วอย่างไรก็ดีอดีตกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้แสดงจุดยืนมาโดยตลอดว่าไม่ต้องการย้ายสังกัดและพร้อมต่อสู้แย่งตำแหน่งในทีมเนื่องจากเขาเหลือสัญญากับปีศาจแดงถึงปี 2025 ขณะเดียวกันในฐานะกองหลังตัวหลักของทีมชาติอังกฤษแม็กควายซึ่งได้ลงเล่นเป็นตัวจริงตามเคยในเกมล่าสุดของการทำศึกยูโร 2024 นัดที่พวกเขาพิชิตมอนต้าจำเป็นต้องได้ลงเล่นกับสโมสรอย่างสม่ำเสมอเพื่อโอกาสการติดธงในทัวร์นาเมนต์รอบสุดท้ายตามที่แกเรต เซาเกตนายใหญ่ทรีไลออนส์เน้นย้ำต่อจากสถานการณ์ดังกล่าว iNews ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกใช้วิธีประนีประนอมกับนักเตะด้วยการยินดีส่งเขาให้กับแอสตันวิลล่ายืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลหน้าโดยก่อนหน้านี้ปีศาจแดงเคยคิดส่งแม็กควายให้กับนิวคาสเซิลยืมตัวเช่นกันแต่ก็ล้มเลิกความคิดไปเนื่องจากกาลิกาดงเป็นคู่แข่งแย่งอันดับท็อปโฟร์นอกจากสิงห์ผงาดแล้วสเปอร์ก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีข่าวพัวพันกับแม็กควายแต่ยังไม่ชัดเจนว่าพวกเขาสนใจจะยืมหรือว่าซื้อขาดเซนเตอร์ฮาฟของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ